สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับพ่อหมื้อนี้พาพี่น้องมากิน อ้าวโดนโดนกินเทียพ่อพี่น้อง ลำตัวเนื้อจระเข้ใต้น้ำมาแค่ใต้น้ำพี่น้องแค่ใต้น้ำมันจะเป็นลำตัวมันนี่ของแท้เลยพี่น้องผมซื้อมา แจกแมคโคร ลำตัวจระเข้แช่ แช่แข็งเนี่ย อันนี้มันในรูปมันก็จะเป็นพัดเอียงนี่พัด พัดฉาหรือพัดเอียงนี่แหละแต่ว่าผมมาเห็นเป็นไต่น้ำคือไก่ไต่น้ำนะพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องตอนแรกไปหากระดูกอ่อนมันผมเคยกินอยู่กระดูกอ่อนกินหลายทีแล้วมันแซ่บพี่น้อง บ่มีอันนี้ก็เนื้อก็แซ่บเหมือนกันผมซิมแล้วเนื้อมันลำตัวมันเนี่ยมาก่อนอื่นกับฝากขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เขาไปให้กำลังใจทาง Fanpage Facebook ทาทา channel เพจของผมครับ ยอดผู้ติดตามกันเริ่มสี่หกหมื่นแล้วพี่น้องอีกบ่กี่ร้อยคนก็สี่หกหมื่นแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ หกหมื่นที่ฉลองอีหยังกะเดี๋ยวสิว่ากันอีกทีหนึ่งพี่น้องเด้อโอเคครับขอบคุณหลายๆครับมาแซ่บๆแล้วกันพี่น้องแก้วบองคือเก่า อันนี้น่าจะเป็นกิโลหนึ่งนะพี่น้องพันกรัมเนาะพี่น้องเนาะกิโลหนึ่งอะล่ะ บางหลายเต๋อได้พี่น้องผมอาจจะกินบ่หมดเด้อ ก็สิ เอาไปให้พี่น้องป้องปลายกินคือไอ้ <coughs> หมู่พวกกินน้ำคือเก่าล่ะ ผมเฮ็ดแบบไก่ใต้น้ำแล้วแบบ เหลืองไว้ห้อยเพราะว่าใส่ไอ้ ขมิ้นน้ำตำขมิ้นใช่พร้อม อืมขมิ้น ไว้เป็นขมิ้นผงนะ ขมิ้นจะเป็นเป็นหัวนะ อืมนี่ นี่ขาวขาวคือหมูนี่ล่ะ คือหมูกับไก่ผสมกัน แซ่บเสือครับพี่น้องแซ่บมามามา ของแท้ อืม แห้งๆเพราะน้ำเพราะคลุกคลิก มันก็คล้ายๆมันโทษไปหน่อย เข้าแก้วห้างผม <laughs> มันก็คล้ายๆ กระดูกอ่อนมันแหละแต่ว่ามันจะเป็นส่วนเนื้อมัน แต่กระดูกอ่อนมันจะมี ยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดคือหมูคือไอ้ซี่โครงหมูอ่อนแหละพี่น้องผมมากินหลายเที่ยแล้ว แต่ไปหาพักหลังๆบ่ค่อยพอ อืม หมูก็คักอ่ะ แซ่บ แซ่บเลยเหรอ หนึ่งกิโลร้อยเก้าบาท ช่วยแม่โคพี่น้องเนาะ ผมหั่นตอนยังไงครับ ตอนแรกที่เป็นเนื้อ ที่เป็นเนื้อสดๆทั้งในสุกผมว่ามันสิหยาบกว่าเด้อ จับเบิ่ง มันเป็นเส้นๆนะ เอามาเฮ็ดแล้วบ่หยาบพี่น้อง พอดีกินคือหมูล่ะคือเนื้อหมูเลยว่าไง อืม ไทยหม่องนี่ครับ ดีสุดแล้ว <laughs> จักจะไปไทยไหน มันเป็นล้านชั่วโมงเดียวนะ ใส่พริกแห้งนะพี่น้อง พริกแห้งกับแซ่บอ่ะ เออ เหลืองกำต้มสีเป็นแซ่บแซ่บอีหลีเลยวะ แต่ว่าคันมี <coughs> ผู้เฒ่าผู้แก่กินน้ำก็ <coughs> ต้องเฮ็ดให้มันเปื่อยกว่านี้จังหน่อย มันบ่ถึงกับเปื่อยแบบ พอดีกรึบๆกิน เปื่อยแบบเนื้อตุ๋นเลยอ่ะ บรรยากาศเอ้า ฮ้อนเอ้า ช่วงนี้นะหน้าร้อน คนหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน ถอดเสื้อถอดผ้า <laughs> ไม่ต้องจ้ำน้ำจิ้มก็ได้พี่น้อง รสชาติมันปีดปาดอยู่แล้ว เครื่องมันถึงอ่ะ คำว่าการกับเข้ากัน โอ้ ปลาคน ขมิ้นเหลืองนี่ดี งาม หมูก็คักอ่ะ <laughs> อันผู้ใดบ่เคยกินแต่ตัวเป็นหมู เงี้ยเลย ตัวพี่น้อง กิโลนึง เฮ้ยกินเบิด อืม เอื้อนพี่น้อง สั่งข้ากี้ไว้แล้วเด้อ เออ <coughs> เมื่อนกันบ่ผิดพลาด เป็นข้ากี้หมู ข้ากี้พะโล้ เอามาฝากพี่ตอนพี่น้องก็ สั่งไว้แล้ว ผ่านบ่ผิดพลาดประการใดครับ อืม แซ่บพี่น้อง เหลือบัก เครื่องกิโล เอามาเฮ็ดเป็นเมนูนี่แซ่บพี่น้องเครื่องมันถึงดีแซ่บมากเลยฮะพี่น้อง บ่เบิดพี่น้อง เอาไปหมูให้พวกกินก็บ่เสียหาย <laughs> นะพี่น้องเนาะ เอามาหน่อยก็ดูบ่สวย มันดูบ่ดี บ่เป็นหยัง บ่ได้เสียหายพี่น้องฮะ ชอบที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมนำนะครับเด้อฝากติดตามแฟนเพจนำครับกำลังไปได้ดีสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม